29 ธันวาคม ในปี 1386 มีการบันทึกของประวัติศาสตร์ชนชาติฝรั่งเศส ในคดีความของหนึ่งหญิงสองชาย ท่านหญิงมาร์กาเร็ตภรรยาของอัศวินที่มีนามว่าชอง วันนี้เป็นวันสำคัญของการตัดสินชี้เป็นชี้ตายของชีวิตท่านหญิงคนนี้ เธอแต่งตัวเสร็จเธอก็ลงไปในสนามประลอง ที่ซึ่งเซอร์ชอง สามีของเธอกำลังจะดวลกับเซอร์เลอกี อดีตเพื่อนสนิท แต่ในตอนนี้กลับมาเป็นศัตรูกันไปแล้ว ที่หนึ่งคำให้การของชอง ย้อนกลับไปเมื่อ16 ปีก่อน ในวันที่ 19 กันยายน ในปี 1370 ชองกับเลอกีได้ไปร่วมรบด้วยกัน ซึ่งทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาโดยตลอด คอยแนะนำช่วยเหลือกันเสมอมา ในการรบในครั้งนี้ทั้งคู่ก็มีหน้าที่จัดการศัตรูคู่แค้นของฝรั่งเศส ซึ่งชองก็ทนดูอีกฝ่ายเย้ยหยันไม่ได้ พวกมันจัดการชาวฝรั่งเศส ชองจึงไม่อาจจะเห็นภาพแบบนั้นอีกต่อไปได้ ชองจึงนำกองทัพบุกในทันที ในการบุกในครั้งนี้ดูเดือดเป็นอย่างมาก จนเลอกีเกือบจะถูกฆ่า โชคดีที่ชองเข้าไปช่วยเอาไว้ได้ทัน การต่อสู้ในครั้งนี้ พวกเขาทุ่มทุกอย่างเพื่อชนะให้ได้ และสุดท้ายการรบในครั้งนี้ก็ได้จบลง หลังจากการสู้รบ ชองก็ได้แจ้งกับทุกคนไปว่า ที่ป้อมปราการได้แตกแล้ว ส่วนพวกเขาก็ยึดท่าเรือไม่ได้ ปีแอร์ลอร์ดคนใหม่ประจำอาณาจักรจึงสั่งให้ถอนทัพทำให้เลอกีนั้นแค้น แต่ก็ต้องทำตามคำสั่ง พร้อมกับหันไปขอบคุณชองที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ ขณะที่ปีแอร์มาต้อนรับเหล่านักรบ ก็แสดงท่าทีให้เห็นอย่างชัดเจนว่าคนที่โปรดปรานนั่นก็คือเลอกี แต่กลับไม่ชอบชองทำให้ชองรู้สึกแย่เพราะเขานั้นทุ่มสุดตัวเพื่อสงครามในครั้งนี้ เพื่ออาณาจักรของตัวเอง แต่ชองก็พยายามจะไม่ใส่ใจและปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป หลายปีต่อมาชองได้พบกับเลอกีอีกครั้ง ซึ่งเลอกีได้เข้ามาหาชอง โดยเขาไม่ได้เพียงมาเยี่ยม แต่มาเรียกเก็บเงินค่าบรรณาการตามที่ได้รับมอบหมายจากปีแอร์ด้วย ชองจึงขอผัดผ่อนไปก่อน เพราะไม่มีให้เนื่องจากเกิดโรคระบาดจนไม่สามารถทำอะไรได้เลย ด้วยความเป็นเพื่อนกัน เลอกีจึงลองจะไปคุยกับปีแอร์ให้ หลังจากนั้นไม่นาน เลอกีก็เดินทางมาหาชองอีกครั้ง เขารู้ข่าวมาว่าเพื่อนของเขาอย่างชองกำลังจะไปออกรบ เลอกีไม่ต้องการให้ชองออกไปรบ เขามาเพื่อยับยั้งไม่ให้ชองออกไปเสี่ยง เพราะชองจะได้เป็นเจ้าเมืองคนต่อไปต่อจากพ่อของชองแล้ว แต่ถ้าเขาตายเมืองก็จะกลายเป็นของปีแอร์ เนื่องจากว่าเมียและลูกของชองตายไปด้วยโรคระบาดไปแล้ว เลอกีจึงไม่อยากจะให้เสียเพื่อนคนนี้ไป แต่ชองก็ยืนยันจะไปรบให้ได้ไม่ใช่เพราะชื่อเสียงแต่เป็นเพราะว่าต้องการเงินมากกว่าด้วยช่วงนี้นั้นชองขัดสนเรื่องการเงินเป็นอย่างมากและนั่นก็ทำให้เขาต้องออกไปรบเพื่อเงินในปี 1380 ขณะชองออกไปร่วมรบเขาก็ได้กินดื่มและพักในเมืองของโรแบร์ผู้เคยทรยศไปอยู่กับอังกฤษแต่ตอนนี้เขากลับมาอยู่กับฝ่ายฝรั่งเศสและได้รับอภัยโทษแล้วซึ่งโรแบร์ก็มีลูกสาวเพียงคนเดียวที่มีชื่อว่ามาร์กาเร็ตแม้หนุ่มๆจะหมายปองเพราะเธอสวยแต่ก็ต้องแลกกับชื่อเสียงที่เสียเพราะพ่อของเธอนั้นได้ถูกตราหน้าไปแล้วว่าเป็นคนทรยศจึงไม่มีใครอยากจะเสี่ยงแต่ชองดูเหมือนจะไม่สนใจเรื่องนี้โดยโรแบร์เขาเสนอไปว่าถ้าแต่งงานกับลูกสาวของเขาอย่างมาร์กาเร็ตโรแบร์จะยกที่ดินให้กับชองดูแลและการแต่งงานครั้งนี้เพื่อแลกกับชื่อเสียงของชองให้โรแบร์กลับมาอยู่อย่างไม่มีมลทินอีกต่อไปชองจึงตอบตกลงและเขาได้ไปสู่ขอเธอโดยขอสินสอดเป็นที่ดินบริเวณที่ดีที่สุดของโรแบร์หลังพิธีแต่งงานทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนมาวันหนึ่งเลอกีก็พาชองไปดูที่ดินที่ปีแอร์ยกให้กับเลอกีเป็นการตอบแทนเรื่องที่เลอกีนั้นช่วยจัดการบัญชีทรัพย์สินของปีแอร์ให้และนั่นก็ทำให้ชองไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะจริงๆแล้วมันต้องเป็นของเขาเนื่องจากที่ดินบริเวณนี้มันเป็นสินสมรสของมาร์กาเร็ตที่พ่อตาจะยกให้กับชองแต่พ่อติดหนี้ปีแอร์ปีแอร์จึงยึดไปเป็นของตัวเองทำให้ชองไม่พอใจเรื่องนี้มากเช่นกันชองจึงได้เขียนคำร้องไปยังกษัตริย์เพื่อต้องการที่ตรงนี้เขาฟ้องทั้งปีแอร์และเลอกีแต่คำขอของเขาก็ถูกกษัตริย์ปฏิเสธแถมยังมารู้ภายหลังอีกว่าชองจะไม่ได้เป็นเจ้าเมืองแทนพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วเพราะปีแอร์ไม่พอใจเรื่องที่เขาไปยื่นคำร้องทวงที่ดินทำให้ปีแอร์ได้ยกเมืองนานให้กับเลอกีปกครองแทนชองที่รู้ข่าวก็ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ทำไมถึงทำแบบนี้กับเขาชองจึงเดินเข้าไปเพื่อทวงถามกับปีแอร์ซึ่งเลอกีก็อยู่ที่นั่นด้วยด้านชองเข้ามาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับมาร์กาเร็ตฟังที่เขาพยายามพูดกับปีแอร์ดีๆแต่ปีแอร์ก็ไม่ฟังคงเพราะโดนเลอกีเป่าหูเธอได้ฟังอย่างนั้นเธอก็ตกใจแล้วก็หวังไว้ว่าเขาไม่ได้พูดในสิ่งที่คิดออกไปเช่นนั้นแต่เขาก็พูดมันออกไปแล้วทำให้หลังจากนั้นเป็นต้นมาเธอและชองจึงแทบจะไม่ได้รับเชิญให้ไปออกงานที่ไหนเลย1 ปีต่อมาได้มีเทียบเชิญมาจากเพื่อนเชิญให้พวกเขาไปร่วมฉลองที่เพื่อนในคลอดลูกทำให้มาร์กาเร็ตดีใจเพราะเธอไม่ได้ออกไปไหนนานมากแล้วพอชองเห็นอย่างนั้นจึงยอมรับคำเชิญณงานเลี้ยงชองได้พบกับเลอกีอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้คุยกันมานานนับปีซึ่งชองก็ไม่อยากจะเก็บความบาดหมางเอาไว้อีกต่อไปแล้วชองจึงคืนดีกับเลอกีและตัดปัญหาทั้งหมดที่บาดหมางกันออกไปให้หมดและเพื่อแสดงความจริงใจเลยให้เลอกีเข้าไปจูบกับมาร์กาเร็ต หลังจากนั้นต่อมาชองก็ออกไปรบอีกครั้งและการรบในครั้งนี้ชองก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นอัศวิน ซึ่งพอเขากลับมาจากสงครามและก็ได้เจอกับมาร์กาเร็ตทั้งคู่ก็เข้ามาสวมกอดกันด้วยความคิดถึงโดยที่ชองนั้นดูเหมือนจะป่วยจากการไปรบในครั้งนี้แต่ชองก็จะออกเดินทางไปยังปารีสเพื่อทวงเงินค่าออกรบต่อด้วยไปแจ้งข่าวการรบให้กับปีแอร์ได้รู้ทำให้มาร์กาเร็ตไม่สบายใจและเป็นห่วง แต่แม่ของชองที่คิดว่าลูกชายของเธอนั้นแข็งแรงดีคงไม่น่าเป็นห่วงอะไรขนาดนั้นและชองก็ออกเดินทางไปยังปารีสโดยทันทีหลังชองได้รับเงินค่าออกรบเขาก็เดินทางกลับบ้านโดยทันที ชองกลับมายังบ้านในครั้งนี้ดูเหมือนว่ามาร์กาเร็ตดูท่าทีที่เปลี่ยนไปเธอมีอาการเศร้าเป็นอย่างมากเหมือนมีเรื่องทุกข์ใจอะไรบางอย่างชองจึงคิดว่าทะเลาะกับแม่ของเขาแต่พอทั้งคู่ได้คุยกันก็ได้รู้ว่าตอนที่ชองไม่อยู่แม่ของเขาพาคนออกไปจนหมดเธอจึงต้องอยู่บ้านเพียงลำพังและในเวลานั้นลูกน้องของเลอกีที่แซงทำเป็นจะเข้ามาหลบความหนาวขอเข้ามาในบ้านและหลอกให้เธอเปิดประตูบ้านและพอเธอเปิดประตูบ้านเข้ามาเลอกีก็เข้ามาสารภาพรักกับเธอแต่เธอไม่ยอมและนั่นก็ทำให้เลอกีนั้นข่มขืนมาร์กาเร็ตในทันทีตอนแรกชองก็ไม่อยากจะเชื่อแต่พอได้ยินเธอยืนยันอย่างหนักแน่นชองก็เริ่มสงสัยในตัวของเธอและดึงเธอเข้ามากอดพร้อมกับโทษตัวเองที่ดูแลเธอไม่ดีแต่เธอก็ไม่ได้โทษชองและอยากจะให้ชองช่วยเรียกร้องความยุติธรรมซึ่งชองก็รับปากกับเธอชองจะเอาผิดเลอกีให้ได้ หลังจากนั้นชองเขาก็เรียกประชุมคนของเขาและเพื่อนๆให้ช่วยกันไปกระจายข่าวเรื่องที่มาร์กาเร็ตได้ถูกเลอกีข่มขืนเพื่อบีบให้ปีแอร์ต้องเปิดการไต่สวนความผิดในครั้งนี้ทำให้แม่ของชองนั้นไม่พอใจเพราะควรเก็บเอาไว้เป็นความลับยิ่งคนรู้มากก็ยิ่งอับอายไปมากแต่ชองก็ยืนยันจะให้ทำแบบนั้นทำให้พวกที่ทำกับมาร์กาเร็ตต้องรับโทษต่อมาชองก็ได้เข้าเฝ้ากษัตริย์ขอให้มีการตัดสินความผิดโดยการดวลจนตายระหว่างชองและเลอกีอดีตเพื่อนรักคนนี้ที่ปรึกษาจึงได้เตือนชองเพราะถ้าชองแพ้จะถือว่ามาร์กาเร็ตโกหกและต้องถูกลงโทษด้วยแต่ชองก็เชื่อว่ามาร์กาเร็ตเธอพูดความจริงชองก็ยืนยันจะดวลกับเลอกีเพื่อให้พระเจ้าเป็นผู้ตัดสินแต่การร้องขอในครั้งนี้กษัตริย์ก็ยังไม่รับปากว่าจะทำตามที่ชองต้องการได้ และก็ถึงเวลาในการสอบสวนขุนนางมากมายเข้าสืบสวนในครั้งนี้ชองลุกขึ้นมากล่าวโทษเลอกีที่เข้ามาข่มขืนมาร์กาเร็ตและนั่นก็คือคำให้การของชองสามีของมาร์กาเร็ต แล้วภาพก็ตัดมาที่บทที่2คำให้การของเลอกี ในวันที่ 19 กันยายน ในปี 1370 ชองและเลอกีไปร่วมรบด้วยกันซึ่งชองได้ฝ่าฝืนคำสั่งของปีแอร์ออกไปรบกับข้าศึกเลอกีเห็นอย่างนั้นถ้าปล่อยชองไปคนเดียวเขาได้ตายแน่เลอกีจึงสั่งให้ทหารตามเขาไปและเขาก็ได้ช่วยชีวิตชองเอาไว้และหลังจากที่จบศึกในครั้งนี้พวกเขาต้องรับความพ่ายแพ้และปีแอร์ก็รู้เรื่องนี้เขาก็โกรธไปอย่างมากที่ชองฝ่าฝืนคำสั่งเลอกีจึงช่วยพูดให้ปีแอร์ได้ใจเย็นลงจนปีแอร์คลายโทสะลงได้โดยปีแอร์เขาชอบเลอกีอยู่แล้วเพราะเลอกีเป็นคนที่มีความรู้สุขุมรอบคอบและมีนิสัยคล้ายกับปีแอร์ทั้งคู่จึงเข้ากันได้ทั้งคู่จึงมักชวนไปฉลองด้วยกันอยู่เสมอ ด้านเลอกีเมื่อรู้ว่าบัญชีของปีแอร์นั้นกำลังย่ำแย่ระบบการเงินดูไม่เป็นระเบียบเลอกีจึงรับจัดการบัญชีพวกนี้ให้ปีแอร์ที่เชื่อและคิดว่าเลอกีต้องจัดการเรื่องนี้ได้แน่ปีแอร์จึงยกตำแหน่งนี้ให้กับเลอกีและเลอกีก็เริ่มทำงานสิ่งที่เขาจัดการนั่นก็คือการทวงหนี้ทุกคนที่ไม่ยอมจ่ายคนที่ติดค้างปีแอร์ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรแบร์พ่อของมาร์กาเร็ตด้วยโรแบร์เขาไม่มีทรัพย์สมบัติมาใช้หนี้ได้แล้วโรแบร์จึงต้องยอมยกที่ดินสินสอดของชองเพื่อชดใช้หนี้ ขณะที่เลอกีกับปีแอร์ออกไปล่าสัตว์ด้วยกันปีแอร์ก็พูดถึงชองที่กำลังตกต่ำจนต้องไปแต่งงานกับลูกสาวของคนขายชาติเลอกีจึงช่วยแก้ตัวที่ชองกำลังร้อนเงินและต้องการทายาทดังนั้นการแต่งงานกับลูกของโรแบร์ก็ไม่ได้เสียหายอะไรพอได้ยินมาว่าเธอสวยยังสาวแล้วก็รวยอีกด้วยมาร์กาเร็ตเป็นผู้หญิงที่หนุ่มๆต่างหมายปอง ต่อมาเลอกีก็รีบไปหาปีแอร์ด้วยความไม่พอใจเพราะตอนนี้ชองไปร้องเรียนเขาเรื่องที่ดินสมรสที่โรแบร์ใช้แทนหนี้ และที่ดินตรงนี้ปีแอร์ได้ยกให้กับเลอกีเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ปีแอร์ขำยกใหญ่เพราะเคยบอกกับเลอกีไปหลายครั้งแล้วที่ชองเป็นคนที่นิสัยแย่แต่เลอกีก็ชอบปกป้องชองมาโดยตลอด ปีแอร์จึงบอกไปว่าไม่ต้องกังวลไปเพราะปีแอร์กับกษัตริย์เป็นญาติกันดังนั้นต่อให้ชองไปร้องต่อกษัตริย์ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ด้านปีแอร์เขาก็ยังแต่งตั้งเลอกีให้ปกครองเมืองแทนพ่อของชองโดยไม่ได้สนความรู้สึกของชองเลยแม้แต่น้อยซึ่งทำให้ชองที่รู้เรื่องเขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากซึ่งขณะทุกคนกำลังเฉลิมฉลองชองก็เข้ามาโวยวายที่ปีแอร์ไม่มีความยุติธรรมทำไมถึงทำกับเขาแบบนี้ แต่ปีแอร์ก็ไม่สนใจคำพูดของชองเลยแม้แต่น้อยทำให้ชองโมโหจึงด่ากล่าวทุกคนและมันก็ทำให้ทุกคนเห็นชองเป็นตัวตลกและขำกันยกใหญ่ ต่อมาขณะที่เลอกีกำลังทำบัญชีปีแอร์ก็เข้ามาชวนคุยทำให้รู้ว่าเลอกีจะไปงานฉลองซึ่งคงได้เจอกับชองเพื่อนเก่าที่ไม่เคยเจอกันมานานเลอกีจึงชวนปีแอร์ไปด้วยกันเพื่อไม่เกิดการแตกคอในสายการบังคับบัญชาแต่ปีแอร์ก็ปฏิเสธพร้อมอวยพรให้เลอกีโชคดีที่ได้เจอกับเมียของชองเพราะนานทีปีหนที่เธอจะได้รับอนุญาตให้ออกมาจากบ้าน ที่สำคัญก็ได้ยินมาว่าเธอชอบอ่านหนังสือและรู้หลายภาษาเหมือนกับเลอกีด้วยทำให้เลอกีประหลาดใจเพราะดูไม่น่าจะเข้ากับคนอย่างชองได้เลยจนถึงเวลางานเลี้ยงขณะที่เลอกีกำลังจีบหญิงสูงศักดิ์ชองก็พามาการเรตเข้ามาในงานทำให้เลอกีได้เห็นเธอครั้งแรกแล้วก็ตกหลุมรักนางในทันทีถึงจะเป็นภรรยาของเพื่อนแต่ดูท่าทางแล้วเลอกีก็ไม่ได้แคร์เรื่องนี้เลย หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจกันและคืนดีกันในที่สุดและนั้นตอนที่เขากับชองคืนดีกันแล้วชองก็ให้เธอมาจุมพิตกับเลอกีเลอกีจึงหันปากไปจูบกับเธอทำให้เธอเกิดอาการเขินอายแต่ก็พยายามเก็บอาการเอาไว้หลังจากนั้นเลอกีก็หลงไหลมาการเร็ตเข้าไปอีกเลอกีเมื่อเห็นมาการเร็ตอยู่ตามลำพังก็จะเข้าไปชวนคุยซึ่งเธอก็ดูจะให้ความสนใจเขาอยู่ไม่น้อย แต่ชองก็เข้ามาขัดจังหวะเขาจึงไม่คุยกับเธอต่อและก็แอบเห็นสายตาที่เธอทอดสะพานให้ทั้งที่เต้นรำอยู่กับชองและนั่นก็ทำให้เลอกีเขาเฝ้าฝันถึงมาร์กาเร็ตอยู่ทุกวันถึงเขาจะมีผู้หญิงเข้ามาในชีวิตมากมายแต่สำหรับมาร์กาเร็ตเธอคือผู้หญิงที่เลอกีหลงรักมากที่สุดในตอนนี้ จนกระทั่งวันหนึ่งเลอกีไปพบกับเธอที่ตลาดลูกน้องของเลอกีจึงแซวเขาและก็บอกว่าอีกไม่นานชองก็คงตายในสนามรบและเธอก็จะเป็นม่ายดังนั้นเลอกีก็จะมีโอกาสในครอบครองนางแต่เลอกีก็ไม่อยากจะคิดร้ายต่อเพื่อนแม้นางจะเหมาะสมกับเขามากกว่าชองก็ตามเลอกีจึงพยายามไม่เก็บคำยุของลูกน้องไม่ใส่ใจณวังของปีแอร์ชองได้เข้ามารายงานเรื่องการรบให้กับปีแอร์ได้รับรู้ว่าชองได้ทำการรบแต่เขากลับพ่ายแพ้ในศึกครั้งนี้มาและนั่นก็ทำให้ถูกปีแอร์ตำหนิที่เขาพ่ายแพ้เลอกีผู้เป็นเพื่อนของชองเขาก็เห็นท่าไม่ดีจึงช่วยพูดมันไม่ใช่ความผิดของชองเพราะสงครามก็ย่อมมีแพ้มีชนะแต่ชองกลับไม่พอใจที่เลอกีเรียกแค่ชื่อของเขาไม่มียศนำหน้าของชองแต่อย่างใดทั้งที่เขาเพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัศวินชองจึงบอกว่าเลอกีเอาแต่ประจบเจ้านายจนได้ดิบได้ดีแต่ไม่เคยสร้างผลงานในศึกแต่อย่างใดทำให้เลอกีโกรธเพื่อนคนนี้ไปอย่างมากเขาจึงลุกขึ้นมาอวยพรให้กับชองเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยโดยไม่ลืมใส่ตำแหน่งนำหน้าให้ด้วยทุกคนเลยพากันหัวเราะชองมันเหมือนกับเป็นตัวตลกทำให้ชองไม่พอใจกับคนพวกนี้เป็นอย่างมากชองจึงกลับไปในทันที หลังจากนั้นไม่นานชองก็ออกเดินทางทำให้มาร์กาเร็ตอยู่บ้านเพียงลำพังและนั้นก็ทำให้เลอกีกับลูกน้องแอบไปหามาร์กาเร็ตซึ่งวันนั้นเธอก็อยู่คนเดียวจึงไม่สะดวกให้ใครเข้ามาแต่ลูกน้องก็หลอกล่อเธอเขาขอเข้าไปหลบหนาวสักพักแล้วก็จะกลับโดยชายคนนี้เป็นลูกน้องเพื่อนของชองเธอก็เลยไว้ใจและยอมเปิดประตูให้และโอกาสนั้นเลอกีก็โผล่หน้าเข้ามาและเข้าไปหาเธอในทันทีมาร์กาเร็ตเธอก็ตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกและเลอกีจึงเข้าไปหาเธอแล้วก็สารภาพรักกับเธอแต่เธอก็ไม่อาจจะรับรักได้เพราะมีสามีอยู่แล้วทำให้เลอกีไม่พอใจเลอกีจึงทำการล็อกประตูมาร์กาเร็ตเมื่อได้ยินเลอกีบอกรักและอธิบายว่าเขากับเธอเหมาะสมกันเธอก็เริ่มลังเลแต่ก็ปฏิเสธพร้อมกับถอดรองเท้าแล้วก็ทำทีหนีขึ้นไปบนห้องนอนเลอกีจึงตามเธอไปแล้วก็ไล่จับเธอแต่สุดท้ายเธอก็มีอารมณ์ร่วมกับเลอกีจนสมยอมมีอะไรกันหลังเสร็จกิจเลอกีก็บอกให้มาร์กาเร็ตเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเพราะถ้าชองรู้พวกเขาต้องตายแน่ ด้านเลอกีแม้จะไปสารภาพบาปแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องผิดเพราะแม้แต่จะร่วมประเวณีแต่คนสองคนก็รักกันหลังจากนั้นไม่นานชองก็รู้เรื่องนี้จนได้จนมาถึงปีแอร์ด้านปีแอร์เขาจึงเรียกเลอกีเข้ามาพบเรื่องข้อกล่าวหาที่ชองอ้างว่าเลอกีไปข่มขืนมาร์กาเร็ตเลอกีได้ยินเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากเลอกีก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาว่าตัวเองไม่ได้ทำเช่นนั้นกับมาร์กาเร็ตเลยโดยปีแอร์เขาต้องการรู้ความจริงเพื่อหาทางที่ช่วยเลอกี จึงอยากจะให้เลอกีพูดกับปีแอร์ตรงๆว่าได้ทำอะไรมาร์กาเร็ตหรือไม่ สุดท้ายเลอกีก็รับว่ามีการร่วมประเวณีจริงแต่ไม่ได้เป็นการข่มขืนเพราะมาร์กาเร็ตเธอสมยอมซึ่งปีแอร์ก็ไม่เชื่อเรื่องนี้มันเป็นข่าวซุบซิบไปทั่วจึงต้องเปิดให้มีการไต่สวนซึ่งโชคดีที่เลอกีอยู่ใต้การบังคับบัญชาของปีแอร์ดังนั้นเลอกีจึงไม่ต้องกังวลอะไรทำให้เลอกีเริ่มจะไม่กลัวกับเรื่องนี้เพราะเขามั่นใจว่าปีแอร์สามารถจัดการเรื่องนี้ให้กับเขาได้ณห้องไต่สวนขณะที่ปีแอร์กำลังประกาศว่าเลอกีเป็นผู้บริสุทธิ์ก็มีคนเข้ามารายงานที่เรื่องจะไม่จบเพียงแค่นี้แน่ เพราะชองไปร้องต่อกษัตริย์จนมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ตอนนี้ปีแอร์ก็ไม่สามารถจัดการด้วยตัวเองได้ทำให้ปีแอร์โกรธเป็นอย่างมากที่ชองข้ามหน้าข้ามตาเขาไปแบบนั้นส่วนเลอกีก็เครียดขึ้นมาทันทีด้านเลอกีบาทหลวงเสนอให้เขามารับการไต่สวนกับทางคริสตจักรเพราะเรื่องนี้ไม่ได้เป็นการกระทำต่อผู้หญิงแต่เป็นการผิดต่อสามีจึงจะให้เขาใช้สิทธิ์ของนักบวชจะได้ไม่ต้องขึ้นศาลของฆราวาสแต่เขาก็ไม่ยอมเพราะเป็นห่วงชื่อเสียงของตัวเองพร้อมปฏิเสธเสียงแข็งที่ตัวเองไม่เคยข่มขืนมาร์กาเร็ตเลยหน้าท้องพระโรงเลอกีปฏิเสธข้อกล่าวหาของชองต่อหน้าทุกคนซึ่งพอการไต่สวนจบลงเขาก็แอบไปดูมาร์กาเร็ตที่ตอนนี้ดูเหมือนจะตั้งครรภ์อยู่แล้วและทั้งหมดนั้นก็คือคำให้การของเลอกีผู้ต้องสงสัย ภาพก็ตัดไปที่คำให้การของมาร์กาเร็ตเธอเกือบถูกชองถอนหมั้นพอพ่อของเธอนั้นเอาที่ดินสินสอดที่ตกลงกันเอาไว้กับชองไปจ่ายหนี้ให้กับปีแอร์ชองจึงไม่พอใจเนื่องจากคุยกันไว้แล้วที่เขาจะยอมแลกชื่อเสียงกับเธอและที่ดินชองจึงโวยวายยกใหญ่แต่สุดท้ายก็ตกลงกันได้พอเห็นเธอยังสาวจึงน่าจะมีทายาทให้กับเขาได้เร็ววันจนถึงวันที่ทั้งคู่ได้ไปงานเลี้ยงชอนให้มาร์กาเร็ตเข้าไปจุมพิตกับเลอกีเพื่อความบาดหมางของทั้งคู่นั้นจะได้จบลงแต่เลอกีก็แอบหันปากมาจูบกับเธอทำให้เธอรู้สึกแปลกๆแต่ก็ไม่อยากจะมีเรื่องจึงไม่เก็บมาใส่ใจซึ่งพอเธอไปคุยกับเพื่อนๆทุกคนก็หลงเสน่ห์ของเลอกีเพราะทั้งฉลาดรูปหล่อซึ่งเธอก็เห็นด้วยเพียงแต่ต้องมีอะไรสักอย่างเพราะชองไม่ไว้ใจเลอกีขนาดมาร์กาเร็ตไปเต้นรำกับชองเธอก็กล่าวชื่นชมชองที่ยอมมางานเลี้ยงและคืนดีกับเลอกีเพื่อความสบายใจของทุกคนผิดที่เลอกีที่หลงตัวเองแต่อย่างน้อยเมื่อเรายิ้มและหัวเราะก็ส่งผลดีกว่าการข่มขู่จนมาถึงวันหนึ่งที่ชองต้องออกไปทำศึกชองสั่งให้มาร์กาเร็ตคอยดูแลบ้านและอย่าอยู่ลำพังหลังจากที่ชองไม่อยู่ดูเหมือนเธอทำหน้าที่แทนชองแทบทุกอย่างทั้งจัดการเรื่องการเลี้ยงม้าและการเก็บภาษีทำให้รู้ว่าบางคนไม่ได้จ่ายเพราะไม่มีเงินซึ่งชองก็งดเว้นให้เพราะว่าเห็นใจเธอจึงไม่ได้ว่าอะไรต่อมาเธอก็ไปหาหมอเพราะอยากรู้ว่าทำไมเธอถึงยังไม่มีลูกเสียทีซึ่งหมอก็ไม่พบความผิดปกติของเธอส่วนชองก็เคยมีลูกมาแล้วเลยน่าจะเป็นเรื่องบนเตียงที่เธอไม่สมอารมณ์หมายมากกว่า ขณะที่มาร์กาเร็ตชวนเพื่อนมาเดินตลาดเพื่อตัดชุดใหม่เพื่อรอต้อนรับชองเธอก็เลยหันไปเห็นเลอกีเข้าบังเอิญจึงอดชื่นชมเขาไม่ได้ที่แม้จะมีข้อเสียมากมายแต่ก็หล่อเหลาจนไม่อาจละสายตาได้ซึ่งเพื่อนของเธอก็เห็นด้วยกับเธอเมื่อชองกลับมาจากสนามรบมาร์กาเร็ตก็รีบสวมชุดใหม่ออกไปต้อนรับเขาแต่กลับทำให้ชองไม่พอใจเพราะชุดที่สวมใส่นั้นมันแหวกจนเหมือนกับผู้หญิงโสเภณีทำให้เธอรู้สึกเสียใจไม่น้อยที่สามีตัวเองพูดแบบนั้นครอบครัวได้กินข้าวพร้อมกันแต่ดูเหมือนว่ามาร์กาเร็ตกับแม่ของชองดูจะไม่ค่อยถูกกันแต่ชองก็ไม่ได้เข้าข้างแม่เสียทีเดียวที่ชองบอกทั้งคู่ว่าจะไปปารีสเพื่อจะไปทวงเงินที่เขาออกไปรบแม่กับมาร์กาเร็ตก็เห็นว่าเขาป่วยก็พยายามห้ามแต่เขาก็จะไปเธอเลยขอไปด้วยเพราะจะได้ไปเจอกับเพื่อนๆทว่าชองเขากลับไม่อนุญาตพร้อมสั่งให้เธออยู่ที่นี่และต้องมีคนอยู่ด้วยตลอดเวลาหลังชองไม่อยู่แม่ก็พาคนใช้ทุกคนออกไปทำธุระกันหมดจนไม่มีใครอยู่ที่บ้านนี้เลยเหลือก็แค่เธอเพียงคนเดียวทำให้มาร์กาเร็ตไม่สบายใจจึงเตือนแม่ที่ชองไม่เธออยู่บ้านเพียงลำพังแต่แม่กลับไม่สนใจแล้วก็พาทุกคนออกไปจนหมดด้านมาร์กาเร็ตขณะที่เธอกำลังนั่งทำบัญชีลูกน้องของเลอกีก็ขอเข้ามาหลบหนาวตอนแรกเธอก็ปฏิเสธแต่ลูกน้องของเลอกีก็ขอร้องถ้าเขาไม่หาที่หลบหนาวเขาก็คงตายตรงนี้แน่และนั่นจึงทำให้มาร์กาเร็ตจึงยอมเปิดประตูให้ เลอกีจึงได้โอกาสแทรกตัวเข้ามาหาเธอโดยที่มาร์กาเร็ตไม่ได้ตั้งตัวด้วยซ้ำและสิ่งที่เลอกีเขาพูดกับเธอนั้นก็คือการสารภาพรักกับเธอโดยที่เขาไม่ได้สนใจความรู้สึกเพื่อนของเขาอย่างชองเลยแม้แต่น้อยแต่เธอก็ปฏิเสธในทันทีเพราะเธอมีสามีอยู่แล้วลูกน้องของเลอกีเลยช่วยกล่อมทำให้เลอกีโมโหเลยไล่ลูกน้องออกไปพร้อมกับล็อกประตู มาร์กาเร็ตที่เห็นท่าไม่ดีเธอจึงวิ่งหนีแต่เลอกีก็คว้าขาของเธอเอาไว้ทำให้รองเท้าของเธอนั้นหลุดแล้วเธอก็หนีขึ้นไปด้านบนทันทีด้านมาร์กาเร็ตเธอพยายามล็อกห้องและลองให้คนอื่นช่วยแต่ตอนนี้ที่บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่แม้แต่คนเดียวเลอกีก็ตามมาทันและผลักประตูเข้ามาแล้วก็ไล่จับเธอมาโยนทิ้งไว้บนเตียงทำให้เธอหวาดกลัวเธอพยายามขอร้องเลอกีอย่าทำแบบนี้แต่เลอกีก็ไม่ฟังแล้วเขาก็ทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอเธอพยายามขัดขืนแต่ก็สู้แรงเลอกีไม่ไหวหลังจากเสร็จเลอกีก็ข่มขู่มาร์กาเร็ตไม่ให้มาร์กาเร็ตพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะถ้าชองรู้เธอก็คงถูกฆ่าตายแน่ หลังจากนั้นมาร์กาเร็ตเธอก็เก็บตัวเงียบจนชองกลับมาจากสงครามแม้เธอจะเสียใจแล้วก็เครียดมากแต่สุดท้ายมาร์กาเร็ตก็ตัดสินใจบอกกับชองหลังจากที่ชองรู้เรื่องเขาก็โกรธมาร์กาเร็ตเป็นอย่างมากเพราะคิดว่ามาร์กาเร็ตไปให้ท่ากับเลอกีทำให้เลอกีถึงกล้าทำขนาดนี้ชองเขาโกรธและบีบคอของเธอจนเธอหายใจไม่ออกมาร์กาเร็ตก็อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้กับสามีตัวเองฟังแต่พอชองได้ตั้งสติได้ชองก็ปล่อยเธอแล้วก็โวยวายที่เลอกีตามจองเวรเขาไม่เลิกแม้เธอจะเสียใจที่เขาไม่ได้สนใจความรู้สึกของเธอเลยแต่ก็พยายามข่มความรู้สึกเอาไว้เพื่อขอให้ชองช่วยฟ้องร้องแทนเนื่องจากผู้หญิงไม่มีสถานะทางกฎหมายจึงเรียกร้องอะไรไม่ได้หากสามีไม่ยินยอมพอชองได้ยินก็ใช้เวลาคิดสักพักแล้วก็ตบปากรับคำชองจะช่วยเรื่องนี้เอง ณที่ประชุมชองเรียกทุกคนเข้ามาประชุมเพื่อกระจายข่าวเรื่องนี้ปีแอร์จะได้เปิดให้มีการไต่สวนซึ่งหากไม่สำเร็จเขาก็มีแผนต่อไปทำให้มาร์กาเร็ตรู้สึกไม่ค่อยดีเพราะเหมือนกำลังตกเป็นหมากตัวหนึ่งที่จะทำให้ชองนั้นแก้แค้นเพื่อนคนนี้ได้แถมเพื่อนของเธอแทนที่จะสงสารและอยู่เคียงข้างเธอก็กลับไม่เชื่อว่าเธอถูกข่มขืนแต่น่าจะจำยอมมากกว่านั่นก็ยิ่งทำให้เธอเสียใจมากยิ่งขึ้นไปอีกขณะที่มาร์กาเร็ตทะเลาะกับชองเธอก็รู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้ต้องการให้กษัตริย์เป็นผู้ตัดสินแต่เป็นพระเจ้า เธอจึงมาอธิษฐานต่อพระองค์ทันใดนั้นแม่ของชองก็เข้ามาคุยกับเธอโดยแนะนำให้เธอเงียบเอาไว้ดีกว่าจะสร้างปัญหาให้กับสามีเพราะแม่เองก็เคยถูกข่มขืนแต่ก็ได้เงียบเอาไว้เช่นกันเพราะตัวแม่เองก็ไม่ต้องการที่ให้ใครมาเดือดร้อนแทนเธอเมื่อเธอรู้เธอก็ไม่เห็นด้วยเพราะแม่อยู่รอดมาจนถึงปัจจุบันได้ก็จริงแต่ก็ต้องแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่างเธอจะไม่ยอมทำแบบแม่อย่างแน่นอนที่จะทวงศักดิ์ศรีของเธอกลับคืนมาและนั่นก็ทำให้แม่ถึงกับอึ้งไป จนถึงเวลาไต่สวนณท้องพระโรงมาร์กาเร็ตถูกตั้งคำถามมากมายที่เธอไม่น่าจะถูกข่มขืนแต่น่าจะเต็มใจซะมากกว่าเพราะมีวงในบอกว่าที่เธอเคยชมเลอกีหล่อรูปงามและเธอก็ไม่เคยตั้งครรภ์กับชองกระทั่งเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นมาลูกในท้องจึงอาจจะเป็นลูกชู้ที่ทำให้เธอได้เสพสม แต่ต้องการพร้อมกับพยานกดดันให้เธอยอมรับที่ตอนนั้นเธอเองก็มีความสุขมากกว่าจะมาเรียกว่าถูกข่มขืนทำให้เธอเสียใจแต่ก็ไม่ยอมรับเพราะเธอไม่ได้มีความสุขที่โดนกระทำแบบนั้น พอกษัตริย์ได้ยินกษัตริย์จึงแจ้งทุกคนไปว่าในเมื่อไม่มีใครยอมรับก็ต้องให้พระเจ้าเป็นคนตัดสินและสั่งให้เปิดการดวลจนตายเพื่อให้พระเจ้าเป็นผู้ตัดสินโดยหากชองแพ้นั่นแปลว่ามาร์กาเร็ตให้การเท็จโทษที่เธอจะได้รับเธอจะถูกจับถอดเสื้อผ้าโกนผมสวมปลอกคอเหล็กเอาไว้นำไปมัดติดกับเอาไว้กับเสาแล้วเผาให้เธอตายทั้งเป็นทำให้เธอกลัวเป็นอย่างมากแต่พอคนไต่สวนให้โอกาสเธอตอบใหม่เธอก็ยังยืนยันคำเดิมว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นเป็นความจริงกษัตริย์เลยจัดให้มีการต่อสู้เกิดขึ้นในทันทีระหว่างชองกับเลอกีหลังจากที่การสอบสวนเสร็จสิ้นชองก็เข้ามาหามาร์กาเร็ตเขาโกรธมาร์กาเร็ตเป็นอย่างมากที่เธอตอบได้ไม่ดีเรื่องบนเตียงของเขาโกหกที่ชองไม่ยอมบอกกับเธอเลยว่าหากเขาแพ้แล้วเธอจะต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่ชองก็ไม่กลัวเพราะถ้าเธอพูดความจริงพระเจ้าก็จะให้เขาชนะ พอเธอได้ยินเธอก็บอกไปว่าตอนนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระเจ้าแล้วแต่ขึ้นอยู่กับชองต่างหาก ชองก็สนใจแต่เอาชนะศัตรูแล้วปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองโดยไม่สนใจเลยว่าลูกของเขาและเธอจะเป็นยังไงบ้าง จนถึงเวลาที่พระเจ้าจะเป็นคนตัดสินวันที่ 28 ธันวาคมในปี 1386 ชองขึ้นมาตามมาร์กาเร็ตให้ไปเตรียมตัวแต่เธอก็ขออยู่กับลูกชายต่ออีกสักพักเพราะกลัวจะไม่ได้กลับมาพบกับลูกชายอีกแล้ว ตอนนี้เธอเห็นหน้าลูกแล้วก็คิดย้อนกลับไปเธอคงไม่สนความถูกต้องปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปก็คงดีกว่านี้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เธอจะไม่ทำแบบนั้น มาร์กาเร็ตถูกนำตัวมายังสนามประลอง มาร์กาเร็ตถูกใส่โซ่ตรวนทุกอย่างพร้อมที่จะเผาเธอทั้งเป็นแล้วก็รอลุ้นผลประลองที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งชองก็ได้มาประกาศต่อหน้าทุกคนที่เขาเสี่ยงชีวิตของตัวเองมาสู้กับเลอกีเพื่อมาร์กาเร็ตพอเชื่อคำพูดของเธอทำให้เธอยืนยันต่อหน้าสาธารณชนว่าเลอกีข่มขืนเธอและสิ่งที่เธอพูดทั้งหมดนั้นเป็นความจริง ด้านปีแอร์ก็เกลียดชองเข้าไส้จึงภาวนาให้เลอกีนั้นจัดการชองสังหารชองอย่างไม่มีความปราณีมาร์กาเร็ตก็ภาวนาให้ชองนั้นชนะเพื่อให้เธอได้กลับไปเจอหน้าลูกอีกครั้ง ด้านชองกับเลอกีทั้งคู่ได้นั่งบนหลังม้าอาวุธพร้อมแล้วการประลองก็ได้เริ่มต้นขึ้นทั้งสองพุ่งเข้าหากันใช้อาวุธหนักเข้าปะทะซึ่งรอบแรกเลอกีก็เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำถูกแทงจนโลและหอกตกแต่พอรอบสองเลอกีกลับเป็นฝ่ายตั้งตัวได้ก่อนจึงใช้หอกแทงชอนจนหอกเสียบคาโลโชคดีที่ชอนไม่ได้รับบาดเจ็บและพอรอบที่3กลับโดนแทงเข้าที่เดิมอย่างจังจนหมาเสียการทรงตัวไปกระแทกเข้ากับขอบกำแพงชองจึงขอขวานซึ่งก็ทันเวลาก่อนที่เลอกีจะกลับมาเล่นงานเขาและเขาต่อสู้กับเลอกีชองเห็นว่าถ้าปะทะการจะสู้เลอกีไม่ได้จึงขว้างขวานใส่แต่เลอกีก็ใช้โล่กันเอาไว้ได้ แล้วก็แทงหอกใส่ม้าของชองทำให้ม้าของชองนั้นล้มลง ส่วนม้าของเลอกีเองก็ล้มลงเช่นกันแถมยังทับขาของเลอกีอีกด้วยดังนั้นพอชองลุกขึ้นมาได้เลยรีบเข้าไปจัดการกับเลอกีแต่เลอกีก็ใช้โล่มาบังเอาไว้โดยจังหวะที่ชองกำลังจะจัดการเลอกีม้าของเลอกีก็ดิ้นและสะบัดขามาถีบชองทำให้ชองนั้นมึนส่วนเลอกีก็ชักดาบแล้วลุกขึ้นมาได้จึงตรงเข้าไปจัดการกับชองทันที ทางด้านมาร์กาเร็ตขนาดกำลังจะสิ้นหวังเพราะชองถูกเลอกีเล่นงานอย่างหนักชองก็ใช้แรงที่เหลือฟันดาบเข้าใส่จนทำให้ดาบของเลอกีหักชองจึงเป็นฝ่ายได้เปรียบอีกครั้งทว่าจังหวะนั้นเองเลอกีก็คว้ามีดขึ้นมาจ้วงแทงไปที่ต้นขาของชองแม้ชองจะยังสู้ไหวแต่ด้วยที่เสียเลือดมากจึงเริ่มจะหมดแรงเลอกีรีบตรงเข้าไปสังหารชองแต่ก็ถูกชองสวนกลับโดนเข้าไปที่ขาอย่างจังก็จะจับเลอกีกดไว้กับพื้นเพื่อให้เขาสารภาพความจริงออกมาแต่เลอกีก็ยังยืนยันว่าตัวเองนั้นบริสุทธิ์ถ้าอย่างนั้นก็ให้พระเจ้าเป็นคนตัดสินชองจึงใช้มีดแทงเข้าไปที่ปากเพื่อสังหารเลอกีทิ้งซะและนั่นคือจุดจบของเลอกี ทำให้ทั้งสนามที่เคยต่างส่งเสียงเชียร์ก็เงียบไปในทันที เมื่อการประลองได้จบลงมาร์กาเร็ตก็ถูกปล่อยตัวเพราะเชื่อว่าพระเจ้าได้ตัดสินความจริงแล้วทำให้เธอโล่งใจแต่ก็รู้ดีว่าชองทำเพื่ออะไรจึงต้องแสดงต่อหน้าทุกคนที่ดูอยู่ว่าเธอรู้สึกชื่นชมในตัวสามีมากขนาดไหนที่ต่อสู้เพื่อเธอส่วนเขาก็รีบแสดงกับเยี่ยงวีรบุรุษที่กู้ศักดิ์ศรีกับสตรีที่เขารัก ทำให้ปีแอร์เครียดแค้นและก็เสียใจเป็นอย่างมากที่ต้องทนเห็นเลอกีตายและถูกลุมฉีกเสื้อผ้าและแขวนประจานให้ทุกคนได้สาปส่ง ส่วนชองก็ได้รับเสียงสรรเสริญโดยมีมาร์กาเร็ตนั่งม้าตามหลังของเขามาติดๆและเธอก็ได้กลับมาใช้ชีวิตกับลูกที่เธอรักมากกว่าสิ่งอื่นใด หลังจากนั้นไม่นานชองก็ได้ออกไปรบและเขาก็เสียชีวิตในสงครามครูเสดหลังจากนั้นไม่กี่ปีส่วนมาร์กาเร็ตเธอก็ใช้ชีวิตต่อจากนั้นอีก30ปีในฐานะนายหญิงที่บ้านคารูทและไม่เคยแต่งงานใหม่อีกเลย แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ